สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่าน
ค่ะสวัสดีค่ะ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเจ๊เอี้ยงชาแนลและอาจารย์แหล่ครับพี่น้อง
ค่ะ
เอฟ ซี ครับ วันนี้ตามรูปแบบแนวทางชุดต่องวด
สองงวดคือบนค่ะ สูตรบนค่ะท่านผู้ชมสูตรบน
อืม
คือจับบนเขากับวางไว้ก่อนค่ะท่านผู้ชม
อ่า
บนไว้ก่อนโค้งสุดท้ายเขากลับมาเบิ่งกันอีกทีหนึ่งเนาะค่ะเนาะ
อ่า
แต่ว่างวดที่ผ่านมา กราบขอโทษขออภัยค่ะท่านผู้ชมหลุดค่ะท่านผู้ชมหลุด
อ่า
ธรรมดาแล้วค่ะเราบ่มาล่างเราก็จะมาบนค่ะเพราะว่าสูตรใหม่ที่เราเห็นนี่อ่ามันไปได้ล่างได้บน แต่ว่าส่วนมากเรามาที่บนค่ะท่านผู้ชม
อ่า
สูตรนี้ แต่ว่างวดที่ผ่านมาก็คือหลุดค่ะท่านผู้ชมหลุด จังไหนก็กราบขอโทษขออภัยค่ะท่านผู้ชม
หลุดหลาย ก็หลายสำนักพี่น้อง เอฟซีงวดที่ผ่านมาเนาะ
แมน ค่ะ
แนวทางไปใน
ไปตามสูตรเนาะของแอดเป็นสูตรเนาะค่ะเนาะ
แม่นครับ
เป็นหอยสูตรค่ะ
ก่อนจะชมคลิปนี้อย่าลืมฝากกดติดตามฝากกดไลค์ฝากกดแชร์
ค่ะ
เป็นกำลังใจทางทีมงานครับพี่น้อง เอฟ ซี วันนี้เป็นสื่อกลาง
ค่ะ
ให้พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านเป็นแนวทางฝากต้อนหาฉลากกินแบ่งรัฐบาล งวดวันที่หนึ่งกันยาสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดครับ
ค่ะ
รูปแบบแนวทางเสือบ้านไรสัตว์นักเนื้อใดพี่น้องมาลุ้นกันเพราะว่าเป็นหวยสูตรเนาะ
ค่ะ แมนเป็นหอยสูตรค่ะท่านผู้ชม มันจะเป็นแบบใดกะไปตามสูตรค่ะ
ถูกจิตว่าไปตามสูตรครับพี่น้องเอฟ
ค่ะ
ซี แนวทางกับมีรุดแน่เดินแน่ไปแต่ละ
ค่ะ
แนวทางของสูตร รูปแบบแนวทางครับ
สูตรบนค่ะ
สูตรบนสูตรบนพี่น้อง
ค่ะ อ่าท่านใดที่ ท่านใดที่ไม่ชอบก็มองเป็นแนวทางได้นะคะเด้อเพราะว่าแอดทำไปตามสูตรค่ะทำไปตามสูตรอ่าสูตรมันจะมาแบบใดก็ ไปตามนั้นเพราะว่างวดที่ผ่านมาคือหลักสิบ มันหลุด เพราะว่าแอดว่ามันเป็นหลักสิบมันเป็นเลขเลขคี่ งวดที่ผ่านมาค่ะท่านผู้ชมก็คือมันไปเป็นเลขคู่มันก็เลยหลุดไปเลยค่ะท่านผู้ชม
อืม อืม
งวดนี้สิบบนจะเป็นเลข คี่ค่ะท่านผู้ชมเป็นเลขคี่ค่ะ
อืม
จะเป็นเลขคี่อ่าเขาจับเด่นมามันจะเหลือตัวไหนเนาะค่ะเนาะ จะเป็นเลขคี่มันจะเป็นที่
หวยสูตรพี่น้องหวยสูตร
สามศูนย์ อ่าอย่าลืมนะค่ะงวดนี้เด้อค่ะเด้อเป็นอย่างอาจารย์แหละ
สัญจรพี่น้อง
แม่น
สู่สัญจรกันพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านเฮา สู้กับสัญจรร้อยเอ็ดเปอร์เซ็นต์
สัญจร ธรรมดาเลขอ่าสัญจรเนี่ยเขาก็เพิ่มความฝันได้ค่ะท่านผู้ชม
อาศัยความฝัน
แม่นอาศัยความฝัน
อาศัยเลขฝันเปอร์เซ็นต์นะพี่น้องเอฟ
แม่น
ซี ไว้
อาศัยความฝัน
สัญจร สู้สัญจรพี่น้อง รูปแบบหน้าทาง
อ่าเขาก็จับไปก่อนค่ะวางไว้ก่อนวางหมากไว้ก่อน โค้งสุดท้ายยังไงเขากะ มาเบิ่งกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ
วันหวยออกก็จะย้ำให้พี่น้อง เอฟ ซี คือเก่าหรอครับพี่น้องเอฟซีแต่ว่าหายพี่
แมนเขาตัดดับตัดหยังเรียบร้อยอันนี้เขาก็ว่าเขาตัดเอ่อ เขาก็ว่าเขาตัดคักแต่ว่า มันจะคักกว่านี้บอถ้าเขาไปเบิ่งเลขดับแล้ว ที่ดับอยู่ค่ะท่านผู้ชมที่ดับ เอ่อหน้าดูหน้าฟังค่ะท่านผู้ชมเขาก็จะมาตัดออกให้ค่ะ สำหรับงวดวันที่ ค่ะท่านผู้ชม
อ่ะเป็นตัวเลขครับ
ค่ะ สูตรบนค่ะ สูตรบนกันล่างค่ะงวดวันที่หนึ่งสิงหาสองพันโอ้ย หนึ่งกันยา
หนึ่งกันยา
<laughs> ลืมลืมกันหนึ่งกันยาอ่าสองห้าหกเจ็ดค่ะท่านผู้ชมสูตรบนกันล่าง
อ่ะ
วิ่งไปที่สามกับเก้าค่ะ
อืม
ไปที่สามกับเก้าเอาส่วนจับคู่กันที่สามศูนย์ สามเจ็ด
อืม
สามเก้า สามหกค่ะ
อืม มาทางนี้
แมน อ่าคือไป หลักสิบ หลักสิบบนเป็นเลขคู่ค่ะเลขคู่ตอนนั้นแล้วมันจะเหลือที่สามกับเก้าค่ะ
เลขขี้ตัวพี่น้องเป็นเลขขี้
โอ้เลขคี่เลขคี่ จะเป็นเลขคี่เหลือสามกับเก้าสำหรับ หลักสิบค่ะ
อืม
อันนี้ก็ว่าสิว่าเป็นเก้าสามแต่นี่ก็เป็นสามเก้าได้ค่ะ
แนวทาง สามศูนย์สามเจ็ดสามเก้าสามหกครับพี่น้อง เอฟ ซีทุกท่าน
แมน
โอ้ทำมาแน่นี่ก็ ส่งขอทายอยู่พี่น้อง เอฟ ซี เขาทั้งเลขฝันเขาทั้งเลข ซ่องเนาะ
อ่า
อ่านแล้วจะมันต่ำกันเว้ยพี่น้อง เอฟ ซี
อ่าก็คือเด่นๆก็อยู่ที่สามเก้าแล้วก็ สามเจ็ดค่ะ
อืม
สำหรับเด่นในสูตรค่ะคือสามเก้าและก็สามเจ็ด
อืม
แต่ว่ามันจะเด่นขึ้นกว่านี้บอหรือว่าจะเปลี่ยนบอก็ ใกล้วันหวยออกเดี๋ยวแอดก็จะมาย้ำให้อีกครั้งหนึ่งค่ะสำหรับสายบนค่ะ
อืม
อะไรชื่นชอบก็จะคอยหยิบจับด้วยค่ะเพราะว่ามองเป็นแนวทางไว้เพราะว่ามันหลายวันค่ะท่านผู้ชมแล้วก็เป็นหวยสัญจร ถ้าท่านใดฝันดีก็จับเลขฝันได้เลยค่ะท่านผู้ชมจับเลขฝันได้เลยอ่าส่วนสูตรของแอดนี่ก็นำเสนอเป็นแค่แนวทางเท่านั้น
อืม
ถูกตาต้องใจจะค่อยหยิบจับเอาค่ะถูกตาต้องใจจะค่อยหยิบจับ
อืม
มักแค่ค่อยเอาน้ำบ่มักอ่ะมองเป็นแนวทางได้ค่ะ
มันคงเป็นความบันเทิงเนาะ
แม่นท่านใดมีตัวดับตัดตัดได้เลยค่ะท่านผู้ชมตัดได้เลย
เอาดับไปตัดป่ะ
แม่นเอาดับไปตัดมาตัดก็ได้ค่ะ
นี่พี่น้อง เอฟ ซี
ค่ะ
จะได้สี่คู่พี่น้อง
เลขสี่คู่ค่ะ
ได้สี่คู่เด่นของบนครับพี่น้อง เอฟ ซี จะเป็นสามหกสามเจ็ด สามเก้า
แม่น
สามศูนย์พี่น้อง
ก็คือมันไปเลขเลขคี่มันก็สิไปเด่นอยู่ที่สามกับเก้าสองตัวนี่แหละค่ะท่านผู้ชม
อืม
หรือว่ามักมักเอ่อเลขวิ่งจะเอาไปวิ่งกับตัวอื่นก็ได้ค่ะ บ่มักที่แอดจับค่ะบ่มักที่แอดจับค่ะจับไปก่อนได้เลยค่ะจับไปตัวอื่นก็ได้ค่ะ
อืม
เพราะว่าแอดก็จับไปตามสูตร ดับตัวใดที่บ่มาหน่วย ดับตัวใดเอ่อตัดออกที่บ่มาหลักสิบแอดก็ตัดออก
อืม
แบบนี้ค่ะท่านผู้ชม
มาเนี่ยนี่ก็ฝัน พี่น้อง รูปแบบแนวทาง
แม่น
งวดวันที่หนึ่งกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดครับพี่น้องเอฟ
ค่ะ
ซี ฝากไปเป็นแนวทาง
ตรงจิตตรงใจได้อค่ะ ตรงจิตตรงใจบ่
เอาลองไปเสี่ยงฝันมึงก่อนพี่น้อง
แม่นเพราะว่าอีกหลายวัน
ลองไป
จะสู้สัญจรไปด้วยกันค่ะ
ลองไปเสี่ยงฝันมึงพี่น้อง เอฟ ซี ให้โชคให้หมาน
แม่น
นี่พี่น้อง แคปหน้าจอได้พี่น้องได้แคปหน้าจอไว้
อ่า เพราะว่าสูตรใหม่ที่แอดเทสมานี่ส่วนมากแล้วนะหัวตาจะหลุดงวดที่ผ่านมาค่ะท่านผู้ชม อ่ามันจะมามันก็ตั้งแต่เริ่มมาบ่เข้าบนก็ไปล่าง
อืม
บ่มาบนก็มาล่างมันก็จะเป็นแบบนี้ค่ะท่านผู้ชม
อืม
แต่ว่างวดว่าหันบ่มาทั้งบนบ่มาทั้งล่างเพราะว่าหลักสิบแล้วหลุด
อืม
หลักสิบมันมาหลักคู่งวดที่ผ่านมามันมาที่หกเจ็ด ถ้ามันมาที่เจ็ดหกอะมันก็สิโอเคเนาะ
อืม อืม มันไม่ <coughs> ไม่เจ็ดหกกับหกเจ็ดยังไข่ด้วยเนาะเอ้ย
แม่น
<coughs> มันรอหกเจ็ดหกเจ็ดขันมาเจ็ดแปดก็ยังไข่ได้พี่น้อง
มาเจ็ดแปดค่ะถ้ามาเจ็ดแปดก็สิใครค่ะ
มาเจ็ดแปดนี่ก็
อ่าเพราะว่า
พอดีให้เนี่ย
หลักสิบมันหลุดมันก็หลุดไปเลยค่ะท่านผู้ชม วันนี้มาขี้ค่ะสำหรับหลักสิบบน
สามกับเก้า
แม่มีสามเหลือตัดออกไปเหลือสามกับเก้าค่ะท่านผู้ชมเหลือสามกับเก้า
เราตั้งหอยสูตรพี่น้องก็มีเขามีรุ้เป็นธรรมดาเนาะ
แม่นค่ะอ่าเพราะว่าบางท่านเพิ่นที่เข้าใจได้ว่าเลขสูตร เลขสูตรมันมีเข้ามีหลุด
อืม
อ่าแม้แต่เลขฝันบางครั้งเขาก็แปลบ่เป็นค่ะท่านผู้ชมเขาก็แปลบ่เป็น
อืม
อ่าเขาก็ต้องอาศัยคนอื่นแปลค่ะ
แต่คนอื่นแปล
แม่น
อ่ะ
อ่ะ ก็แคปหน้าจอไว้เบิ่งค่ะว่ามันตรงจิตตรงใจบ่หรือว่าจะเอาไปเปรียบเทียบกับสูตรของตนเองได้เลยค่ะท่านผู้ชม เพราะว่าแอดไม่ห่วงค่ะ ไม่ห่วง
อ่ะจับหน้าจออีกรอบนึงพี่น้อง
ค่ะ
เอฟ ซี ทุกท่าน กลมง่ายๆอยู่นี่แหละพี่น้อง เอฟ ซี รูปแบบแนวทาง วิ่งจะไปวิ่งสามกับเก้า
มีสามกับเก้า
จับคู่อยู่ได้ได้อยู่ที่สามศูนย์สามเจ็ดสามเก้าสามหกพี่น้องเอฟ
แม่น
ซี กลับไม่โจ
โอ้สามเก้ากับสามหกเป็นตัวเดียวกันเนาะ
มันเป็นเลขตัวกลับไม่โจพี่น้อง ก็คือ สามเก้ากับสามหก
แม่น
กลับจากเก้าเป็นหก ก็จะเหลือเลขแค่เอาง่ายๆว่ากับพี่น้องอยู่เป็นที่เราพิจารณาเอาเนาะ
ค่ะค่ะ
น้องคนก็เอา ถามมากหลายก็เอาลักลอยใส่น้ำนี่สินะพี่น้องหาลักลอยใส่
<laughs>
อ่ะชอบคลิปนี้อย่าลืมฝากกดติดตามฝากกดไลค์ฝากกดแชร์เป็นกำลังใจทางทีมงานครับพี่น้องเจอกันใหม่คลิปหน้า
ค่ะ ค่ะ
คลิปนี้ลาลงสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ